<laughs> สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อตำหมักถั่ว แล้วก็ปิ้งอันหูหมูมันมีเครื่องในหมูมีหยังปนกันนะพี่น้องเขาซื้อเอา สุดหนึ่ง10,000 กีบเด้อพี่น้องอันนี้นะ
อืม
10,000 กีบซื้อเมื่อวานนี่ มากินตอนเช้า มา สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ เขาแม่หมอนเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้านำกันเด้อไอพี่นะคะทุกคน
ตำบักถั่ว ปิ้งหมูพี่น้องปิ้งหมูแบบ ก็จะปิ้งมีไส้มีหูมีหัวใจมี อิหยังอะไรหั้นนะ
หัวใจบ่
มีหัวใจมันมีหยังแหน่มีไส้มีหยังแหน่เขาปิ้งปนกันนะ เป็นสุดสุดละ10สุดละ20เองตามผู้จะเอาสำใด นี่ก็แจ่ว แถมปิ้งหมูนี่แหละมีผัก ยังให้ มากินนำกัน มาเด้อเฮ้ยเพื่อนๆทางเมืองนอกทางเมืองไทยกินข้าวนำเต็งเด้อ ลูกหลานทางเมืองนอกทางเมืองไทย มาไม่กินข้าวนำแม่เด้อ น้องๆทางเมืองนอกแล้วก็ทางเมืองไทยมาเด้อ กินนำกันเด้อ กินข้าวแล้วก็สิไปร่วมเพิ่นประกาศให้เอาอัน สำมะโนลงไปว่าซั่นเพิ่นจะกวดจำนวนคนเปลี่ยนสำมะโนใหม่บ่หรือว่าแนวใดละ ประกาศแต่เช้าๆ ทางเมืองเพิ่นลงมากวดสำมะโน
อากาศแต่เช้า
เปลี่ยนสำมะโนใหม่คนที่บ่ทันเข้าสำมะโนก็มี เป็นไผเป็นเคยในบ้านนี่ ยังบ่ทันได้จดเข้า
อืม
คนออกคนเข้าคนเอาออกก็มี สมอนก็น้อยคนแล้วบาดเนี่ย บ่ได้หลายคนบ่ได้เสียเงินหลายปานใดดอก สี่คนยังสี่อยู่หรือยังหาเดี๋ยวนี้ หนึ่ง สอง สามน้อย
เสีย
สี่เจ้า หาข่อย
หาเจ้า
หาคน เอาออกสาม ตะกี้แปด ที่แปดคนเอาออกสาม ยังหาบัดนี้ เฮ็ดสำมะโนนะก็เสียเงินแพงกันอยู่บ่แพงเลยพี่น้อง ค่าถ่ายหกถ่ายรูปหยัง แพงทางลาวน่ะ
โทรศัพท์แพง
ปีก่อนหันเพิ่นเอาคนละ70,000 กีบ200 กว่าบาทพุ่นน่ะเป็นเงินบาท200 กว่าบาท ไหลเป็นหัวคน คนหลายก็เสียหลาย
หาคนนี้จักพัน
ปีนี้จักเพิ่นจะเอาเท่าใดยังบ่รู้ จักกูสิเท่าใด ผู้ใดมีลูกมีหลาน ไปทำงานเมืองไทย บ่ได้มา500นะเพิ่นเอานะ500 บาท สิเขียนชื่อจดไปในหัวขัวใหญ่ มาแล้วก็ถ่ายรูป ติดสำมะโนโลด แบบว่าเขาเสียเงินไว้แล้วหั้นนะ คนที่บ่มา คนที่ไปทำงานเมืองไทยบ่มาว่าซั่นซะมาบ่ทัน เปลี่ยนสำมะโนนะ เราก็เสียเงินแล้วก็ มาแล้วก็ไปถ่ายรูป ไปติดรถติดรูปใส่ในสำมะโน ไปทางนี้แพงเฮ็ดบัตรประจำตัวก็แพงบัตรประชาชนลาวนะ เฮ็ดพาสปอร์ตก็แพง สำมะโนก็เสียเงิน ทางนี้นะเสียหมด เฮ็ดบัตรประจำตัวนี่ก็500 บาท มื้อเดียวซั่นซะ อยากได้ไว500 บาทก็เสียอยากได้ไวนะ เฮ็ดบัตรประจำตัวนะ เฮ็ดพาสปอร์ตน่ะ อยากได้ไว5 มื้อน่ะ เอานะ5,000ก็ได้ เป็นถือนะ
<laughs>
แซ่บบ่ตำบักถั่ว
แซ่บ
แม่บ่ซิมเลยเพราะว่าแม่ใส่ปลาแดก แซ่บอยู่เผ็ดใส่พริกสี่หมาก แม่ใส่พริกสี่หมาก
นี่ไง กินอย่าง
โอ้อ่อนแล้วปิ้งหมู หากินอ่อนๆก็ได้แล้วตับมันหัวใจมันน่ะ มันอ่อนอยู่ก็ยังบ่กิน หัวใจมันได้เนี่ย นี่ อันนี้หูมันน่ะ หัวใจมันแหละที่เจ้ากินนี่ กินเนื้ออ่อนๆนะ นี่อ่อนเลยเนี่ย
เริ่มอุ่น อุ่น
มีแขกอยู่เขายำกินเหรอ มันสิยากอิหยัง
<laughs>
หัวใจมันอ่อนๆนะ นี่หูอ่ะ ใส่ ขายปิ้งหมูก็ขายดี ทั้งปิ้งทั้งอยากขายมีผู้ซอย
เมื่อวานแซ่บแซ่บ เอามาให้เจ้าไปจืด
แซ่บกับตลาดแรกไปซื้อ มีขายอยู่ตลาดแรงตลาดเช้าเขาขายเขาไปเห็ด เขาเห็ดขายตลาดเช้า ในตลาดแรง หมูหวานน่ะ นางตู่ไปหลินใช่เนาะ ยังบ่มา
เขาจะเมื่อวานเลยผม
ไปสวรรค์บ่ เคยไปหลินน้ำนางวาดสวรรค์ ไปคือบ่บอกแต่เก่ายังบอกนะ ไปบ่บอก แต่เก่าบอกเฮือนให้เฮาเยอะ เป็นบ่บอก ต้องแม่ลูกเอ้ย อยู่ซ้ำไม่ลูกม่วน บ่มีไผแล้วก็ได้
จะไปเล่น <laughs> โอ้ยไปไป
อายุมีรถไปหลิน มีรถส่วนตัว สู้ซนหาเงินเลี้ยงลูก ลูกผู้เดียว จ้างเขาโรงหำโรงเรียนเอกชน ง่ายๆ เรียนจบมาแล้วก็บ่มีเงินส่งเสริม ไปเรียนต่อก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ดีนะคะ
หลายคนแหละที่เรียนจบม.7 มาก็ไปเก็บเหล็กอยู่งานคือเก่า พ่อแม่บ่มีเด้ บ่มีสิส่งเสริมให้ลูกไปเรียนบ่ได้ถือตัวเลขรัฐนะคันถือตัวเลขรัฐเขาเจ้าเรียนเก่งอีหลีหั่นถือตัวเลขรัฐนะ รัฐซอยอันนี้นะ รัฐพาไปเรียนอยู่ประเทศนั่นประเทศนี้ เจ้าบ่ได้ที่หนึ่งในแล้วแล้วละ ที่หนึ่งที่สองน่ะ ก็ไป เรียนมากก็อยู่ซื่อๆ
8 โมงแล้วบ่จังนี้ <laughs>
8 โมงปลายเด้อ เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บาย
บาย